หรือจะมีขา่าวดีแพทนประภาโชว์หวนเพชรเมตโต้กลางไลฟ์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคอนบันเทิงที่ดูแล้วต้องยิ้มตามสาหรับคู่ของแพทนภัทและหนุ่มพีชานนที่เกอะหน้านี้ทําเอาหลายๆคนช็อกกันหนักมากเมื่อแพทได้ประกาศโสดกลางรายการกระทั่งตกเย็นมาสถานะไม่โสดแล้วเนื่องจากกลับไปเคลียร์ใจและคืนดีกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องพีชานนนอีกทั้งยังลั่นว่าฉาย,ยาแพทแปดซีมีอยู่จริงแต่งานนี้เรียกได้ว่าอิตาลีหวานฉ่าเมื่อพีได้โพสต์ภาพโมเมนต์โชว์ความสวีทหวานคู่แพทและนอรซิงพร้อมระบุแคปชั่นสัส้นๆเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า จะสกอตเพอร์มิชันซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าเพิ่งได้รับอนุญาตบอกเลยว่าความหวานทะลุจอแบบสุดๆล่าสุดทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันอีกรอบเมื่อแพทได้ออกมาไลฟ์สดขายของพร้อมกับ,บดุดโบ๊เรื่องที่พีซื้อแหวนเพชรเมตโตมาเซอร์ไพรส์ให้ถึงทริปอิตาลีพีให้แหวนที่ไหนพ่อสวมให้แม่ที่ไหนแพทห้ามพูดห้ามบอกนอเรซิ่งที่อิตาลีแพทวงนี้กี่กร,รัตคะพี0 2กระดครับ สารกระดัดกว่าค่ะเท่านั้นแหละร้านแล้วจบแล้วเราก็ขอบคุณเลยไม่รู้จะพูดอะไรให้เพราะเนื่องในโอกาสอยากให้จริง,รงๆแพลนคือจะให้ปีหน้าแต่เขารีบพีริซซิ่งก็ถามว่าเมื่อไหร่จะให้แม่เมื่อไหร่จะเอาแหวนให้แม่ซื้อมานานแล้วเป็นคนแรกเลยเพราะพีเขาเป็นคนพาไปเลือก